สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาให้ดูต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ อันนี้ปลูกมาได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ก็จะได้ความสูงประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัดครั้งล่าสุดก็จะประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างฟูเลยครับ ก็จะปลูกข้าง กำแพงแบบนี้นะครับ ล้อมรอบศาลพระภูมิครับ ก็ค่อนข้าง ยาวเลยครับเนี่ย ปกติถ้าเราตัด ทุกๆ1 เดือนก็จะตัดง่ายกว่านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาทำการ ตัด ชาฮกเกี้ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะ ตัดให้ดูนะครับว่า จะใช้เครื่อง Black and Decker นะครับในการตัด เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่อง กันนะครับ จะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ หน้าตาเครื่อง Black and Decker รุ่น GT 4245 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ความยาวของตัวใบตัดตัวนี้นะครับ จะยาว 45 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ จะมีช่องที่สามารถตัดกิ่งได้ใหญ่ถึง 1.6 เซนติเมตรนะครับ แต่ก็ถ้ากิ่งใหญ่มากก็ต้องค่อยๆทำการตัดเข้าไปทีละนิดนะครับ เพราะถ้ากิ่งใหญ่มันก็จะตัด เข้าช้าหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้น้ำหนัก ประมาณ 2.5 กิโลนะครับ ก็น้ำหนักกำลังดีนะครับ ก็จะมีสวิตช์2จุดนี้นะครับ เป็นสวิตช์แบบ safety ครับ การเรากดมือนึงติด ถ้ามันเป็นสวิตช์แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วเรามือดันไปเผลอโดนนี่ตัดนิ้วได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ตัวเครื่องถ้าเรากด ที่ตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งก็จะไม่ทำงานนะครับ เราต้องกด พร้อมกัน2อัน เราต้องกดพร้อมกันนะครับ2ตัวนี้เครื่องถึงจะทำงานนะครับ ก็เป็นระบบความปลอดภัยของ เครื่องแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทำการ ตัด ต้นชาฮอกกินให้ดูนะครับ หลังจากทำการต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการตัดต้นชาฮกกินให้ดูนะครับ หลังจากผมได้ทำการ ตัดแต่งต้นชาฮกเกี้ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ หน้าตาออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ ใช้เวลาตัดพอสมควรครับ เพราะว่าไม่ได้ตัดนานแล้วครับ ตรงนี้จะเห็นเว้าอยู่หน่อยนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวรอต้นมันโตแล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะเต็มเองครับ เราก็ตัดแต่งแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็ ตัดแต่งแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆท่านไหน กำลังมองหาเครื่องตัดแต่งกิ่งพุ่ม กิ่งไม้นะครับ ก็ ใช้ได้ครับตัวนี้ Black and Decker ตัวนี้ครับใช้ได้ก็เป็นไฟฟ้าครับ ก็ คลิปนี้ก็จบการนำเสนอ การตัดแต่งกิ่งต้นชาฮกเกี้ยนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ